อ้าวมาดูกันนะคะว่าลูกค้าส่งอะไรมาให้ช่างใหญ่เล่นนะคะ กล่องอย่างใหญ่เลยค่ะ ใหญ่มาก มาดูนะ วันนี้ช่างใหญ่จะแกะให้ ช่างใหญ่จะแกะให้ มีจดหมายน้อยมาด้วยนะ
บัตร เชิญ
อ่า เชิญบัตรเชิญมาด้วย อ่าดูนะคะ อ้าว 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 ช่างใหญ่แกะดีๆ อย่าชนมอเตอร์เมีย
ใบหักเปล่าวะ
ใบหักหรือเปล่าเนาะ
เขาโยนมาเปล่า
ใบหักเรียบร้อยแล้ว
อ่าเห็นไหม
เออเอาถ่ายให้เขาดู
บอกแล้ว โยนมาน่ะ
อ่ะ อ่ะถ่าย
นั่นน่ะ
เอา
นั่นน่ะ
เอาออกจากอันนั้น แล้วก็ถ่ายให้เขาดูว่านี่ใบมันหักเรียบร้อยแล้ว
ใบมันหักเรียบร้อยแล้วนะ บอกแล้วจะส่งใบมา
เอ่อถ้าส่งแบบนี้คือต้องห่อให้มันดีกว่านี้
ห่อไม่ดีก็ก็หัก
ไม่ไม่ อันนี้คือ
เพราะว่ามันหนักไงมอเตอร์ไม่ใช่ส่งมาแต่ใบพัด
ใช่ แล้วเสร็จแล้วก็เนี่ยคือ
ถ้าส่งใบพัดมันจะเบาไง
ต้องเสียค่าใบพัดนะคะนี่
นี่ไง
เห็นไหม
แตก
ใบแตก
กี่อันวะ
ละเอียด
อีกอีกอัน
ยับเยิน ดูนะคะ
นั่นนะแตก
ลูกค้า ลูกค้าส่งมาแบบนี้
เนี่ยแตก แตกละเอียดเลย
ใบแตกละเอียดเลยนะคะนี่เห็นไหมมันยัดกล่องไม่ไม่แน่น มันก็เลยกลายเป็นแบบนี้
ไม่ใช่มันหนักไงมอเตอร์มันหนักแล้วมันทับไง
มอเตอร์มันหนักแล้วก็เป็นแบบนี้นะคะ อันนี้เอาความผิดจากใครก็ไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นที่เราเองที่ถอดไม่ได้นะคะ
หัก
ลูกค้าดูเอานะ
ทำไมถอดไม่ได้อ่ะ
อันนี้ไม่รู้เขา เขาบอกว่าเขาถอดไม่ออกหรือว่าถอดไม่ได้อะไรของเขานี่แหละสักอย่างหนึ่งเมียก็ไม่รู้
เนี่ย เนี่ย
เขาบอกเขาส่งมาแบบนี้เลยนะ
เนี่ย
ก็ถอดไม่ได้เขาว่า
เนี่ยถอดออกอย่างเงี้ย
เนี่ยเออเขาถอดไม่ออก แล้วนี้เขาก็ส่งมาตอนนี้ก็คือใบแตกเรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้า นี่เอาดู อย่าส่งมาแบบนี้นะ หาวิธีการถอดให้ได้
เนี่ย เอาค้อนมา
เนี่ยเสีย
จะถอดให้ดู
เสียหายเลยนะคะ
เนี่ย
อืม เสียหายเลยนะคะ แบบเนี้ย
ขันออกหน่อยๆ
มันแตก
ขันออกจากสามรอบ
เอาขันออกสักสามรอบ
สามรอบสี่รอบก็ต่อเข้าไป
สามรอบสี่รอบแล้วก็ตอก เนี่ยค่ะ
เนี่ย
ก็ตอกแบบนี้
ก็ขันออกอีก
ก็ขันออกอีก
สามรอบ
วิธีการเอาออกนะดูนะ
ก็ต่อเข้าไป
อ้าวดู
อืม
วิธีการเอาออก เนี่ยค่ะ ขันแล้วก็ตอกลงไป
อืม
ขันแล้วก็ตอกลงไป เนี่ยค่ะ เอาดูนะ ช่างใหญ่จะทำให้ดู
อืม
เอาขันแล้วก็ตอกลงไปแบบนี้นะ
เนี่ย
มาแบบนี้เสียหาย เสียหายมากเลยนะคะ
เนี่ยออกมาละ แล้วก็
อ่า
ตอกหน่อยนึง
ตอกหน่อยนึง แล้วก็ออกแล้วนะ
อืม
อ่าลูกค้า
แล้วก็หาอะไรส่ง
หาอะไรส่งไปเอาไขควงส่งให้นะ
อ่า อืม
อืม
เอา
เดี๋ยวเอาออกให้มันเป็นทางอันนี้ก่อน
เนี่ย
อ่า ดูนะคะ วิธีการเอาใบออกที่บอกว่าออกไม่ได้ออกไม่ได้นะคะ
ก็ตอกตอกส่งลงไป
อ่า เดี๋ยวช่างใหญ่จะทำให้ดู เอาออกจากกล่องก่อนดีกว่า เดี๋ยวก่อนเอาออกจากกล่องก่อน อ่ะเอาวางลงตรงนี้
เอายกขึ้น
อืม
ยกจับใบพัดเนี่ย
อืมเนี่ย
จับงั้นไม่ออกหรอก ต้องจับใบพัด นี่ต้องจับอย่างนี้อ้าวช้อนนี่มือช้อนนี่
มือช้อนตรงนี้ใช่ไหม
เออนั่นแหละช้อน
อย่าตอกมือเมียนะ
จับใบไม่ตอกเออนั่นแหละ
อ่ะ อย่าตอกมือกันไม่ได้นะ อ่าดูนะลูกค้าเอาตอกแบบนี้นะ เนี่ยค่ะออกแล้ว ออกแล้วเรียบร้อยนะคะ นี่เห็นไหมไม่ถามเนาะก่อนส่งมาส่งมาแบบนี้เลยมันเนี่ยเสียหายนะคะใบพัดนี่แพงนะคะลูกค้า ใบพัดแพงนะคะ นี่ใบพัดอันนี้แพงนะคะ อันนี้คือขาดทุนขาดทุนแบบยับเยินนะคะไม่ถามเนาะก่อนที่จะส่งมาก็เลยกลายเป็นแบบนี้เสียหายนะคะเนี่ยเสียหายมากเลย ใบพัดพังเรียบร้อยแตกเรียบร้อยนะคะ อ่า เอาไว้ดูตอนจบนะคะ นี่โอเค
ใบพัดคงไม่ส่งกลับไปนะ
ใบพัดใบพัดเป็นแบบนี้นะคะคงไม่ส่งกลับให้แล้วล่ะแต่ต้องซื้อเอาส่งไปให้เขาอยู่ดีเพราะเขาต้องไปเป็นตัวอย่างในการซื้อ
เออเอา
อ่าโอเค อ่าดูคลิปให้จบนะยาวมากเลยคลิปนี้อาจารย์